สวัสดีฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Beat Fire นั่นเองนะฮะ แล้วในวันนี้เราก็จะมา ทำบั๊ก ที่ ได้ปืนนะ อันดับแรกนะ เข้าไปใน เพลงอันไหนก็ได้เลยอ่ะ เข้าไป แล้วใครที่มีปืนอะไรก็ ไปแบบ ดูโฆษณาปืนนั้น แล้วก็ไปใช้ปืนนั้นแล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึง อาจจะไม่เข้าใจหน่อยนะ คืออ่ะผมใช้ปืนนี้นะ ก็ไป ไปซื้อหรือไปดู ดูโฆษณาก็ได้นะ อ่ะปืนแมท10นะ ก็ เนี่ย ที่จริงผมมีปืนคิลเลอร์ แล้วก็ไม่ได้ใช้ปืนแมท10นะ เดี๋ยวจะทำ บั๊กให้ดูเลยนะ โอเค อันดับแรกไปที่ปืนแมท10แล้วก็เลือกไปที่ปืนที่เราอยากได้นะสมมติผม อยากได้อันนี้แล้วกันแป๊บ ปล่อยไปแป๊บหนึ่ง ปล่อยไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ดึงขึ้น ปล่อยไปแป๊บหนึ่งแล้วก็จับนะ จับหน้าจอโทรศัพท์นั่นแหละแล้วก็ปล่อย มันก็จะมีคิ้ว ใช้ปุ่มใช้ให้นะฮะ โอเคฮะใช้ไปเลยแค่นี้แหละได้ปืนไข่ดาวแล้วนะ เนี่ย ใช้ได้แล้ว ผมจะเบาเสียงเพลงนะ เบาสุดเลยดีกว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ มันมีเพลงติดลิขสิทธิ์ โอเคนะก็แค่นี้แหละคลิปนี้ไปแหละ บ๊ายบาย